สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างแม็กรับเลี่ยมกรอบพระกันน้ำนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในวิหารที่สร้างครอบรอยพระพุทธบาทไว้นะครับ อยู่บนเขานะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทราบว่าที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ย มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะทราบแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นรอยพุทธบาท อันนี้นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่นี่นะครับ แล้วก็ จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมกันนะครับ ผมว่ารอยพระพุทธบาทของที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม นี่คือมณฑปรอยพระพุทธบาทของวัดพระบาทน้ำพุนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป กราบสักการะนะครับ รอยพระพุทธบาท ครับ ด้านหน้ามณฑป ครับผมเมื่อเพื่อนๆเดิน ขึ้นมาที่วิหารรอยพระพุทธบาทบนเขา เพื่อนๆก็จะได้พบมณฑปแล้วก็เดินเข้ามาในมณฑปเนี่ย เพื่อนๆจะได้พบรอยพระพุทธบาทนะครับ รอยพระพุทธบาทของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ ส่วนมณฑปอันเนี้ย ได้ถูกสร้างครอบ รอยพระพุทธบาทไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่นี่ก็ถูกขึ้นทะเบียนโบราณสถานของกรมศิลปากรนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศ รอบๆมณฑปนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่ข้างบนเขา สามารถนำรถส่วนตัวขึ้นมาได้นะครับ มีถนนขึ้นมานะครับ ก็เป็นธรรมชาติต้นไม้ภูเขาล้อมรอบนะครับ ภูเขา ลูกนี้ ชื่อว่าเขาน้ำพุนะครับ แล้วมีรอยพระพุทธบาท จึงเป็นชื่อเรียกของวัดนะครับ พระบาทน้ำพุนะครับผม